สำหรับ CPF เนี่ย กำไรไตรมาสสองออกมาเป็น all time high นะคะ จุดสูงสุดใหม่ ซึ่งเราคิดว่ามันเป็น all time high อยู่แล้วแหละ แต่ว่าออกมาดีกว่าที่เราแล้วก็ตลาดคาดอีกนิดนึงนะคะ ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ทีนี้กำไรปกติอะค่ะของ CPF อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทค่ะ เติบโต เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็เติบโต ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ หลักๆที่ดีกว่าคาดคือมาจากส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมที่ดีกว่าคาดนะคะ แล้วในไตรมาสนี้ไฮไลท์คือ gross profit margin อยู่ที่ สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ระดับนี้เป็นระดับที่ดีที่สุดในรอบ สิบเจ็ด ไตรมาสเลยทีเดียว เพราะว่าต้นทุนวัตถุดิบนะคะลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะราคากากถั่วเหลืองค่ะ ลดลงถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สามเปอร์เซ็นต์ Q on Q นอกจากนี้นะคะ ราคาหมูไม่ว่าจะเป็นหมูไทยเวียดนาม หมูกัมพูชา หมูรัสเซีย หมูเวียด เอ้ย หมูฟิลิปปินส์นะคะ ในไตรมาสสองเนี่ย ราคาเฉลี่ยเพิ่มขึ้นทั้ง year on year Q on Q เลยค่ะ ดังนั้นก็นำไปสู่การปรับประมาณการกำไรปกตินะคะของปี สองห้า แล้วก็ สองหก เพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ โดยหลักๆการปรับมาจากปรับสมมุติฐานของตัว gross profit margin เพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับ เอ่อ งบของตัว first half ที่ค่อนข้างดีนะคะ อ่าสำหรับโมเมนตัมของไตรมาสสามเนี่ย
ครับ
คาดว่ากำไรปกติจะเพิ่มขึ้น year on year จากต้นทุนวัตถุดิบที่ลดลง แต่ว่าต้องยอมรับว่าไตรมาสสองเขาเป็นฐานสูงค่อนข้างมาก ดังนั้นพอเป็นไตรมาสสามค่ะ คาดว่ากำไรจะลดลง Q on Q เนื่องจากว่าถ้าตามกันมาเนี่ย ราคาเนื้อสัตว์โดยเฉพาะราคาหมูอะค่ะ เขาค่อนข้างที่จะอ่อนตัวลงในช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานะคะ ดังนั้นนะคะ ก็เรามองว่ากำไรปกติของช่วง first half เนี่ยน่าจะดีกว่า second half แล้วก็มองว่าไตรมาสสองเนี่ยน่าจะเป็นจุดพีคของปีนะคะ ทีนี้ไฮไลท์ของ CPF วันนี้ คือเซอร์ไพรส์ในเรื่องของปันผลระหว่างกาลค่ะ ปันผลระหว่างกาลรอบนี้จ่ายถึง หนึ่ง บาทต่อหุ้น ยิวเนี่ยสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งมากกว่าที่เราคาดนะคะ เนื่องจากว่าปกติเนี่ยถ้าย้อนหลังไปเขาจะจ่ายประมาณ สี่สิบ สตางค์ถึง สี่สิบห้า สตางค์ใน ในงวดของปันผลระหว่างกาล แต่รอบนี้น่าจะเพราะว่างบการเงินออกมาดีมาก ดังนั้นเขาก็เซอร์ไพรส์ในเรื่องของปันผลด้วยที่ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นวันนี้อาจจะได้เห็น CPF เด้งขึ้นมาได้จากเรื่องของทั้งงบแล้วก็ที่สำคัญคือปันผลเนี่ยแหละค่ะที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตลาดนะคะ เอ่อกำหนด เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้นะคะ ก็ยังคงคำแนะนำ buy อ่า วิธี sum of the part นะคะ แล้วก็ปรับเพิ่มตัว target price ค่ะ มาอยู่ที่ สามสิบแปด บาทต่อหุ้นจากเดิม สามสิบห้า บาทต่อหุ้นค่ะ